จะต้องให้ให้ยายต่อยโอนให้ก่อนนู่นนี่มันนั่นไม่ใช่ไม่ใช่เลย
เออ
ไม่ค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยวขอขอขออธิบายนะคะเจ๊ต่อยเจ๊ต่อยเขารู้ดีเดี๋ยวจะแคปมาให้ยังไม่ว่างแคปจะเอาหลักฐานด้วยใช่ไหมเรื่องนี้ เจ๊เขาจำไม่ได้นะเขาลืม เรื่องนี้นะเขาส่งสามหมื่นสามหมื่นเนี่ยไปไปทางเมืองไทย เออตอนนั้นน่ะ เขาให้เราอ่ะไปเอากับเจ๊ต่อยก่อน ประมาณสิ้นเดือนก็ถึงจะโอนคืนเจ๊ต่อย เราก็ไปเอากับเจ๊ต่อยให้เจ๊ต่อยนะก็คิดดอกร้อยละห้า ตอนนั้นน่ะอืมนั่นแหละเจ๊เขาก็บอกให้เราไปเอากับเจ๊ต่อยก่อนเพราะว่าเจ๊เขาหน่ะหุ้นกับเจ๊วิกกี้นะคนละครึ่ง คนละหมื่นห้าไปเซ้งร้านให้ลาเต้รับปากรับคำลาเต้ตอนนั้นน่ะนะ ก็เลยให้เราน่ะ เออไปเอากับเจ๊ต่อยก่อนแล้วโอนไปเลยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแกเคลียร์ให้ให้ไปเอากับเจ๊ต่อยก่อน เรื่องนี้น่ะหลักฐานมีใบโอนมีคำพูดคำจาที่คุยกันน่ะมีวาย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 เจ๊เขาลืม เจ๊เขาก็มาเคลมว่าเนี่ยเงินตรงนี้ให้มันสามหมื่นห้าจากอีดาวไปส่งให้มันอีกเจ็ดร้อยก็นี่ไงเพราะเจ๊เขาลืมไง เจ๊น่ะนะท่าทางแกจะลืมทุกเรื่องไงแกจะลืมหลายเรื่องอยู่นั่นแหละคือที่มาที่ไป พอตอนนั้นอีดาวมันคืนเงินมาก็เลยได้คืนไปให้บัญชีเจ๊ต่อย เออคืนส่งส่งใช้หนี้พี่ต่อยตอนนั้นน่ะอืมนะไปดูดีๆตอนที่อีดาวมันโอนเงินมาน่ะนะ ไปดูเลยนะชื่อปทุมมาศอะไรเออใช่ใช่ใช่คืนพี่ต่อยแต่ไม่ใช่มาใช้หนี้ให้อีหนิง ใช้หนี้ก็คืนเจ๊ต่อยที่เจ๊เขาสั่งให้กูไปเอาแล้วส่งไปไทยก่อน ส่งไปสามหมื่นอืมแต่ตอนที่อีดาวมันคืนน่ะคืนมา คืนมาสามหมื่นห้าหรือไงเนี่ยก็เลยกลายเป็นไอ้ห้าพันนั้นน่ะน่าจะส่งต่อไปให้อีตังหรือใครจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปไล่ดู นั่นแหละคือที่มาที่ไป นั่นน่ะคือนี่คือ story แต่เจ๊เขาคงจำไม่ได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาหลักฐานมาขึ้นมาให้ดูไม่ต้องกลัวหรอกเจ๊ต่อยเขาก็ เขาก็ยังถามเอ้า เอ้าทำไมเจ๊วันต้องมาเอาเงินกับเจ๊เออไม่เป็นไรเจ๊ยินดีให้ว่ะสันถ้าสำหรับน้องป้าหนิงเนี่ยเพราะพี่ต่อยเขาจะคุยง่ายถ้ากูคุยอะ สำหรับป้าหนิงนะโอเคเออเจ๊คิดดอกร้อยละห้าเออตามนั้น
เขาเขาจะบอกแค่ว่าเขาไม่ต้องการมาเถียงกับมึงหรอกนะอีหนิงเขาไม่ได้ต้องการจะมาเถียงกับมึงหรอก
อืม บังอาจ
ไม่ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเถียงไม่มีอะไรต้องเถียงเพราะว่าเจ๊น่ะเขาลืม เรื่องนี้ถ้าถ้าบิดเบือนเนี่ยมาแจ้งความอีหนิงได้เลยจะเอาจะติ๊กให้ทุกเรื่องเอง อีหนิงจะติ๊กให้เจ๊ทุกเรื่องเพราะเจ๊คงลืมเพราะเพราะว่าเจ๊น่ะไอไปส่งไปส่งไปส่งให้ลาเต้เจ๊วิกกี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ เออใช่ เจ๊เจ๊วิกกี้ก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วเจ๊วิกกี้เนี่ย เออเจ๊วันเขาก็เลยบอกเออเคลียร์เคลียร์ไปก่อนแล้วเจ๊วิกกี้ค่อยไปส่งเคลียร์กับเจ๊เจ๊วันทีหลังตอนนั้นนะนะเพราะว่าเขาเขาช่วยลาเต้คนละครึ่งเงินสามหมื่นเนี่ยเขาช่วยคนละครึ่งนั่นน่ะ
เพราะว่าเขารู้สันดานมึงแล้วไงว่าต่อให้เขาออกออกคลิปมาพูดความ
เจ๊เจ๊วัน เจ๊วันไม่ต้องออกคลิป เรื่องนี้ถ้าอีหนิงโกหกหรือว่าทำเสียชื่อเสียงเจ๊ไปลงบันทึกแจ้งความไว้เลย อ่าเจ๊เจ๊ลงบันทึกเลยเจ๊ไม่ต้องมานั่งสาบานให้เมื่อยด้วยเพราะอีหนิงเนี่ยจะจะเก็บหลักฐานไว้หมด เพราะว่าเพราะมันเป็น story ที่ที่ผ่านผ่านเจ๊ต๋อย คุยกันภาษาผู้ใหญ่คุยกันเออ เออ เจ๊คงลืมไงแล้วเจ๊วิกกี้ก็รู้ดีแล้วตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเจ๊วิกกี้น่ะโอนคืนไปทางไทยหรือทางไหนให้เจ๊คือมันโอนกันไปกันมาเพราะว่าสองเจ๊หุ้นกัน สองเจ๊หุ้นกันอีหนิงไม่เกี่ยว แต่แต่ทีเนี้ยพอไปคุยกันเนี่ย เจ๊เจ๊เจ๊ก็เลยมาวานให้อีหนิงเนี่ยไปเอากับเจ๊ต๋อยก่อนเลยเออไปคุยเจ๊ต๋อยส่งไปก่อนเลยเพราะว่าถ้าจะรอเจ๊เนี่ยเจ๊จะสะดวกโอนตอนอีกทีตอนสิ้นเดือน ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเจ๊เจ๊บอกอย่างนี้เราก็บอกโอ้ไม่เป็นไรเอากับพี่ต่อยได้ถ้างั้นเดี๋ยวอีหนิงไปถามให้จ้ะ เรื่องเนี้ยจะเอาเจ๊ต่อยขึ้นมาอธิบายยังได้เลยเพราะว่า ไม่งั้นน่ะไอตอนที่ดาวคืนเงินน่ะเจ๊จะไปส่งในบัญชีเจ๊ต่อยทำไม อ่าถูกไหม มันไม่เกี่ยวกับเจ๊ส่งไปไปตัดหนี้ให้อีหนิงเซตนั้นน่ะเซตนั้นน่ะเป็นเป็นเงินไปช่วยไปช่วยทางเมืองไทยช่วยลาเต้เซ้งร้านนี่
จริงยังไงมึงก็จะบิด มึง
เอ้ยเลิกไปเถอะอีแตดแหลมหุบปากให้สนิทไปเถอะ ต้องเหนื่อยกูไปค้นหลักฐานอีดอกนะ ดีว่ากูไม่เคยลบหาลบเหวอะไรหรอกเรื่องพวกนี้กูบอกให้ ไอ้บงไอ้บีมากู้มาเก้ออะไรกูเก็บหมดตอนนั้นน่ะ ใครจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับพี่ต่อยเนี่ยกูจะเก็บหมดแต่เจ๊เขาคงลืม เจ๊แกคงลืมนั่นแหละแต่นั่นมันคือความจริง ไม่ ไม่ต้องอะไรหรอกถ้าเกิดอีหนิงเนี่ยพูดเรื่องไม่จริงเนี่ย เจ๊วันสามารถไปแจ้งความได้เลย เพราะอีหนิงไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมานั่งบิดบิดทำไมมันไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหากับอีหนิงเลยแม้แต่นิดเดียวเรื่องเนี้ยเพียงแต่จะทวนความจำเฉยๆว่าไอ้สามหมื่นนั้นน่ะเป็นเงินที่เจ๊วันน่ะให้กูไปเอากับเจ๊ต้อย เอากับเจ๊ต้อยก่อนแล้วแก แกตั้งใจว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งอ่ะแกถึงจะไปเคลียร์ให้
ก็จะบิดลากไปประเด็นอื่น
ไม่บิดไม่ละไม่
อืม
นะ
ลากหรอกเรื่องเนี้ย
เขาต้องการจะ
ไม่ลากไม่ลากเรื่องนี้ไม่ต้องลากอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหลักฐานจะแปะขึ้นให้ดูหน้าช่อง นี่ไงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอไปลืมกันหรือว่าไปบิดเบือนกันมันก็ต้องไปลากหลักฐานมา วนไปวนมาอย่างเงี้ยเออ ตัวเจ๊แกน่ะลืมว่าคุยอะไรกับเราไว้แต่เราน่ะเป็นคนประสานงานน่ะเราไม่ลืมหรอกเพราะเราเป็นคนไปเอากับเจ๊ต๋อย ไอ้สามหมื่นนั้นน่ะเราเป็นคนไปเอากับเจ๊ต๋อยเราไม่ลืม เออเพราะเราเป็นคนเข้าไปคุยกับเจ๊ต๋อยให้โอนโอนให้ ลาเต้ไปก่อนสามหมื่นเพราะเดี๋ยวเจ๊วันแกเคลียร์ให้เพราะว่าอันนี้เป็นเคสของเจ๊วันไม่เกี่ยวกับเงินอีหนิงยืมอันนี้เป็นเคสที่ไปเอาให้กับเจ๊วันแก เออแล้วเจ๊ต่อยแกก็เลยโอนไปให้เออโอนไปให้ที่ สามหมื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยนะ สามหมื่นนี้เจ๊ต่อยเขาโอนไปที่ไอ้บัญชีลาเต้ตอนนั้นน่ะนะเพราะเขาไปช่วยลาเต้เซ้งร้าน เรื่องเรื่องเซ้งร้านลาเต้เนี่ยเขาคุยกันตกลงกันกับเจวิกกี้สองเจเนี่ยเขาช่วยกันตอนนั้นลาเต้เขาไปเซ้งร้านขายอาหารตามสั่ง เออสองเจ๊เนี่ยเขาก็เลยนัดแนะช่วยกันช่วยกันคนละครึ่ง แต่ทีเนี้ย เจ๊วันเจ๊วันแกน่ะเออจะเป็นคนส่งพระเจ๊วิกกี้แกแกไม่สะดวกส่งแต่เจ๊วิกกี้แกจะมาคืนเจ๊วันตอนหลังแต่ก็ไม่แน่ใจหรอกเขาคืนกันยังไงตอนนั้นน่ะนะ แต่นั่นแหละคือที่มาที่ไป เจ๊เข้าใจไหมเรื่องพวกอย่างเงี้ย เรื่องเงินเงินเงินทองทองตั้งสามสี่หมื่นเนี่ยอีหนิงจะมานั่งบิดเอาอะไรมันไม่ใช่เงินอีหนิงและเจ๊ก็ไม่ใช่เป็นคนมามาใช้ให้อีหนิงอะไรอันนั้นไม่ใช่ เจ๊เนี่ยมาตัด ยอดช่วยอีหนิงตอนไหนรู้ไหมตอนที่เจ๊โอนมาเจ็ดร้อยยูโรที่อีหนิงเอาขึ้นหน้าช่อง เออตอนอีหนิงเอาขึ้นหน้าช่องเจ๊ก็ ตัดยอดนั้นหรือว่าเออเออยอดนี้นี่แหละเออใช่ยอดนี้นี่แหละเออยอดนี้นี่แหละใช่ แล้วเดี๋ยวอีหนิงจะไล่ ไทม์ไลน์ขึ้นให้ดูอีกรอบนึงอืม เรื่องนี้มันไม่ได้เป็นความลับอะไรเพียงแต่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเจ๊เจ๊แต่ทีนี้เจ๊จำผิดเห็นไหมเจ๊ก็บอกว่าเนี่ยมันได้ไปสามหมื่นแล้วเจ๊ให้มันเจ็ดละโอมันไม่ใช่เจ๊เจ๊เจ๊ต้องจำเรื่องราวดีๆหน่อยมันไม่ใช่อย่างนั้น
พูดแค่ว่าเงินที่โอนให้อีลาตายน่ะเขาโอนจากบัญชีเขาโดยตรงค่ะโอนเข้า PayPal ให้อีลาตาย
อันนั้นอันนั้นไม่รู้อันนั้นแกจะโอนจะโอนให้โดยตรงน่ะ แกเนี่ยตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าแกจะไปคุยกันไปส่งให้กันน่ะโอนเพย์พาวน่ะไม่แน่ใจว่าแกโอนเพย์พาวหรือเปล่า เออน่าจะโอนเพย์พาวอันนั้นต่างหาก อันนั้นแกส่งไปให้ไปช่วยค่าอะไรไม่รู้ตอนนั้นน่ะ อันนั้นต่างหากแต่แต่มันมีอีกครั้งหนึ่งที่ว่าแกหุ้นกันกับเออเจ๊วะไอเจ๊เจวิกกี้ ให้ลาเต้ไปเซ้งร้านตอนนั้นน่ะนะนั่นแน่ แล้วตอนนี้แกไม่สะดวกที่จะโอน ณตอนนั้นแกก็เลยให้เราน่ะไปเอากับเจ๊ต๋อยบอกให้เจ๊ต๋อยส่งไปเดี๋ยวแกจะเคลียร์ให้ประมาณสิ้นเดือน แล้วพออีดาวมันคืนมาก็เลยได้คืนเจ๊ต๋อยไปในในก้อนนั้นอันเนี้ยนั่นเน่ นี่เรื่องราวมันมาอย่างนี้แต่ไอ้ส่วนที่แกไปโอนให้กันส่วนตัวเพย์พารู้สึกว่าตอนนั้นแกจะโอนอะไรก็ไม่รู้ค่าอะไรให้กันก็ไม่รู้นั่นแกคุยกันเองไม่เกี่ยวกับใคร ส่วนไอ้เซ้งร้านเนี่ยเขาคุยกันกับเจวิกกี้เขาเขาตกลงกันกับเจวิกกี้เขาอยากให้ลาเต้น่ะไปทำเซ้งร้านข้างๆเนี่ยขายอาหารตามสั่งหรือไงล่ะตอนนั้นน่ะ เออแล้วมันก็เลยเกิดการว่าเอองั้นก็ เออ กลายเป็นว่าสองเจ๊เนี่ยแกหุ้นกันนั่นแหละแกก็เลยโอนมึงอย่ามาเถียงมึงมึงไม่ต้องมาพูดหรอกเรื่องพวกนี้ไม่ต้องพูดให้เมื่อยกูมีหลักฐาน ทุกเรื่องราวที่อีหนิงพูดน่ะจารึกไว้เลยนะเจ๊ ถ้าเกิดอีหนิงเนี่ยใส่ร้ายเจ๊น่ะแจ้งความได้เลยนะเนี่ยจะบอกให้เลยแจ้งความได้เลย
นะอีลาตายมันเปิด PayPal ไง เพื่อที่จะรับเงินจากจากเขาไงเขาก็เป็นคนโอนให้อีลาตายโดยตรงค่ะถ้าไม่ใช่ให้อีลาตายมันออกมาพูดเอง
อืม
ไม่ไม่ต้องพูด ไม่ต้องไปพูดเยอะหรอกเออไม่ต้องใครลาตายลาเป็นไม่ต้องอะไรตอนนั้นน่ะเจ๊แกน่ะ ไอตอนนั้นน่ะเจ๊แกไอเรื่องไอเรื่องแกโอนให้ส่วนไหนส่วนหนึ่งอันนั้นเรื่องแก แต่ส่วนที่แกเอากับเจ๊ต่อยเนี่ยอันนี้คือแกเอากับเจ๊ต่อยสามหมื่น ให้ให้ให้ฉันเนี่ยไปคุยเอากับเจ๊ต่อยส่งไปก่อนสามหมื่น เออ มันก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปใช้หนี้คืนสามหมื่นนะเจ๊ต่อย เดี๋ยวกูไล่ไล่ดูเพราะว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่กี่เดือนหรอกเดี๋ยวกูจะไล่ไล่แล้วจะเอาหลักฐานขึ้น ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดเออคือมึงต้องล้างล้างความทรงจำกันให้หมดเลยนะว่าอีหนิงเป็นคนเป็นคนบิดเบือนข้อมูลหรือเป็นคนอะไรบิดเบือนตอนเนี้ยสิ่งที่เจ๊วันต้องพิจารณาตัวเองอ่ะเจ๊ต้องทบทวน เรื่องราวดีๆเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย อาจจะด้วยเจ๊ตั้งใจจะสร้างเรื่องหรืออาจจะด้วยเจ๊ลืมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อีหนิงก็คิดในข้อดีไว้ก่อนว่าเจ๊เนี่ยอาจจะลืม แม้แต่เรื่องทนงทนายก็เหมือนกันอยู่ๆเจ๊ก็หาว่าอีหนิงไม่ได้โอนหรือโอนไปไม่ถึงหรือไม่งานเดินนี่เจ๊ก็อยู่ในเหตุการณ์หมดอะ เจ๊ก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่เกี่ยวกับอีหนิงเลยนะเพราะว่าเรื่องคดงคดีอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นเรื่องของเจ๊สองคนไงและที่งานมันไม่เดินก็เพราะว่าเจ๊วิกกี้แกทิ้งคดีของแกไปเอง เขาก็ทำตามหน้าที่เขาปกติเพราะเขาก็อยากได้เงินคนที่เขารับจ้างน่ะนะแล้วอีหนิงก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตัวเนี้ยเจ๊ก็ไม่ต้องไม่ต้องไปสร้างเรื่องหรอกเรื่องพวกเนี้ย
ให้อีลาตายมันเอาเอาเอาหลักฐานมาเลยว่าได้เงินได้รับเงินจากเขาใช่ไหม
อืม
คนคนละส่วนจะได้เงินจากกันอันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นไม่รับรู้ แต่ส่วนไอ้สองส่วนไอ้ไอ้สามหมื่นเนี่ยยืมพี่ต้อยไปเอากับพี่ต้อยก่อน เสร็จแล้วพออีดาวมันส่งคืนก็เลยได้คืนพี่ต้อยไปหลักฐานมี หลักฐานมีเพราะว่าเอากับพี่ต้อยเสร็จก็แคปให้แกดู เออถ้าถ้าเกิดเอากับพี่ต้อยเออใช่เอากับพี่ต้อยสามหมื่นส่งไปปุ๊บก็แคปให้แกดูเลย ก็รับรู้กันสองเจ๊ว่าเออโอนไปเรียบร้อยแล้วอีหนิง ก็มีอะไรก็ให้อีหนิงประสานงานไงอีหนิงก็เออรีบเคลียร์รีบประสานงานให้แล้วก็ เออแล้วก็แคปให้แกดูหลังบ้านหน้าบ้านอะไรนั่นแหละแล้วตอนหลังเนี่ยเออแกก็ ไปโอนคืนให้กันที่หลังนั่นแหละเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยกูก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพอไม่รู้เรื่องรู้ราวก็อย่างเงี้ยแหละเนี่ยคือปัญหาน่ะ ปัญหาก็คือ นี่ไงสามหมื่นเออนี่ไงสามหมื่นน่าจะเป็นตัวนี้ เนี่ยสามหมื่นปทุมมาศ เดี๋ยวดูกันตาฉันก็ไม่ค่อยดี โอ้ยตาตากูก็ไม่ค่อยดีเนาะสู เนี่ยเจ๊ต่อยอันนี้เจ๊ต่อยโอนหรือใครโอน อ๋ออันนี้อันนี้อ๋ออันนี้โอนคืนเจ๊ต่อย อันนี้โอนคืนเจ๊ต่อยเนี่ย นี่นี่นี่เดี๋ยวแคปให้ดูละนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่นี่นี่สามหมื่นห้าตอนนั้นน่ะนะ อืมสามหมื่นตอนนั้น พี่วันฝากใช้หนี้พี่ต่อยนี่ไงสามหมื่นเดี๋ยวจะเอาให้ดู เออสามหมื่นแล้วห้ามันเป็นสามหมื่นห้าไงแต่ไอ้ห้าพันนั้นก็ตัดหนี้ที่เป็นหนี้พี่ต่อยไปสามหมื่นใช้หนี้ที่ยืมที่ยืม ที่ยืมที่เจวันให้มายืมนี่ไงหลักฐานมีโถโถปุโถปุถัง โอ้เวลาคุยก็อย่าไปไปคุยเรื่องที่ มันมันเป็นเรื่องที่ผิดระบบมันต้องอยู่ในระบบ เนี่ยเดี๋ยวอีหนิงจะเอาให้ดูเลยจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าถ้าเรื่องนี้ไม่จริงเนี่ยมาเอาผิดกับอีหนิงได้เลย เพราะเรื่องมันมาอย่างนี้แล้วเจ๊น่ะเป็นคนอาจจะลืมหรืออาจจะอะไรเราก็ไม่รู้อะนะ เนี่ยมันตอนนั้นน่ะที่ส่งให้กันเนี่ยนะ ยี่สิบหกยี่สิบหกมีนาคมเนี่ยไม่ตอนส่งส่งคืนเจ๊ต่อยส่งยี่สิบเจ็ดมีนาคม ส่งคืนสามหมื่นแต่ตอนยืมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ายืมวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะสไลด์ขึ้นให้ดู เออเดี๋ยวสไลด์ขึ้นให้ดู
ทาง PayPal
เออ
มีนาคมนี่แหละ
มึงอย่ามาบิดอย่ามาพูดอย่าไป discredit เขา
มึงกล้าจุดธูปสาบานกับกูไหมล่ะกูมาพร้อมหลักฐานนะมึงเอากับกูไหมอ่ะ มึงเอากับกูเปล่ากูมาพร้อมหลักฐาน <laughs> ของกูเนี่ยทุกเรื่องมันมาพร้อมหลักฐานเออกูไม่ใช่ไปมั่วข้อมูล fake news บ้าบอคอแตกเด้อ เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูก่อน เดือนเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อ่าโอเคเนี่ยรายละเอียดเดี๋ยวจะแคปให้ดูไม่ต้อง
อีหนิง
ค่า
กลัวหรอก
มึงอะทำ
อะไรคะคุณหนูบอกได้ไหมอะ
เดิม
ไม่ไม่ต้อง worry don't worry don't worry อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันคุณเจ๊เขาจำผิดถ้าเกิดอีดิ่งมาพูดเรื่องเงินสามหมื่นบิดเบือนข้อมูลนะ เจ๊แจ้งความได้เลยจ้ะ เออเจ๊แจ้งความไว้เลยอืมนี่นี่ story มันมาแบบนี้ เออน่าจะได้ ได้คุยกับเจ๊ต่อยอัดอัดคลิปไว้น่าจะน่าจะอัดคลิปไว้อยู่ เออพี่ต่อยสาขาอะไรเออตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ เออตอน เดี๋ยวหาดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว่างจะสไลด์ให้ดู นี่ไงฉันจะบอกให้นี่ไง มันเรื่องมันเพิ่งจะให้กันตอนเจวิกกี้อยู่อะนะเขาหุ้นกันคนละครึ่ง
ค่าอะไรบอกได้ไหมคะ
ช่วยเหลืออีลาตายไงคะที่จะไปมันจะไปเปิดร้านข้าวแกงไงคะ ไปทำมาหากินไงก็ช่วยเหลือมันไง
อืม
อ๋อ
ก็โอนให้มันอะทางเพย์พาอ่ะสี่หมื่น
อีลาเต้อีลาตามันไปขอไง มันไปขอ
ใช่
แอบไปขอ
ขอทุนขอทุน
ที่ไม่ที่พี่หนิงก็ไม่รู้ตอนแรกแอบไปขอกันหลังบ้าน
ขอทุนช่วยเหลือ
อืมอืม
อืม
ใช่ แล้วแล้วเราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ยินคลิปไงก็เลยอยากจะได้คลิปท่อนเนี้ยใครที่ไปฟังแล้วพอจะจำชั่วโมงได้ก็ก็มาแปะเอาไว้นะคะเผื่อเผื่อว่าแหกเขาจะได้เปิด เขาจะได้ตอบได้ตรงประเด็น
อืม
แต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร
เนี่ยเจ๊วัน เนี่ยเจ๊วัน เจ๊วันน่ะจะทำให้ตัวเองเสียหายไปเรื่อยๆเพราะว่าเจ๊จำเรื่องไม่ได้ไง อีหนิงเนี่ยจำได้ทุกเรื่องเออ เอออีหนิงเนี่ยจำได้ทุกเรื่องเออตอนนั้นน่ะ อีหนิงน่ะไปคุยไปคุยให้เนี่ยมีหลักฐานเลยเจ๊ต่อยอะคิดดอกร้อยละห้า เออเจ๊ต่อยอะคิดดอกดอกร้อยละห้าเสร็จแล้วเจ๊วันน่ะบอกให้อีหนิงไปเอากับเจ๊ต่อยก่อน สิ้นเดือนจ่ายให้รับผิดชอบให้ เออเจ๊เจ๊เขาน่ะจำไม่ได้หรือจะแกล้งลืมหรือจะหาเหวอะไรก็แล้วแต่ นี่ไงอีหนิงน่ะมีมีหลักฐานอยู่ตอนนั้นที่คุยกันน่ะนะอีหนิงมีมีหลักธงหลักฐานมีนั่นมีนี่ให้หมดแหละ แล้วก็มีหลักฐานที่เจ๊น่ะบอกให้อีหนิงไปคุยด้วยเพราะเราคุยกันหลังบ้านสองคนไงเออตอนนั้นน่ะหรือจะโฟนกลุ่มน่าจะคุยหลังบ้านนี่แหละ
ก็พูดตรงนี้เลยก็ได้ว่าสันดานอีหนิงอ่ะที่มันพูดประเด็นเนี้ยคืออะไรรู้ไหม มันต้องการ มันต้องการ discredit พี่วัน ว่า เอ้ยเงินก็ไม่ได้ว่าจะมีหรอกต้องให้เจ๊ต่อยโอนไปให้ก่อนอันนี้ไม่จริงไม่ใช่ความจริง
อืม
เจ๊ออกมายืนยันเลยว่าเขาเป็นคนโอนเงินให้อีลาตายเอง ผ่าน PayPal
ทำไมต้องไปโกหกน้องอีหนิงอ่ะมึงไปดิสเขาทำไม
ให้อีลา เออ จะ discredit ไง
<laughs> รับผิดชอบคำพูดด้วยนะแตดแหลม แตดแหลมเวลาพูดอะไรก็รับผิดชอบด้วยเด้อ เออ เออ รับผิดชอบคำพูดด้วยเด้อเวลาพูดอีหยังอีหยังกันน่ะ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วเวลากูเอาหลักฐานมาวางแล้วมึงกลายเป็นมึงขาดความรับผิดชอบกันเด้อสู เออเด้อสูเห็นไหมตอนนั้นน่ะเออ เออใช่ตอนยืมเงินยืมเงินเจ๊ต่อยเนี่ยโทรคุยกันเว้ยไม่ได้อัดเสียงแต่ก็มีอัดเสียง มีมีคลิปข้อความที่เจ๊วันฝากมาขอบคุณอยู่ตอนนั้นน่ะพฤศจิเอ่อเดือนพฤษภาคมเอ้ยไม่ใช่วันพุธหกมีนาคมอืมนั่นน่ะที่คุยกันน่ะนะเรื่องเงินเรื่องทองสามหมื่นเนี่ย เรื่องเงินเรื่องทองสามหมื่นเนี่ยอืม มีมีทั้งที่ว่าคุยกับเจ๊วันแล้วเราก็มุดหลังบ้านน่ะไปคุยกับเจ๊ต่อยตอนนั้นน่ะ มันต้องคุยกันทั้งสองฝั่งเออต้องคุยกับทั้งเจ๊ต่อยและคุยกับทั้งเจ๊วัน เราก็มุดไปหลังบ้านไปคุยเพราะว่าอะไรก็ช่างถ้าเจ๊วันไม่สั่งเจ้าของเรื่องไม่สั่งเนี่ยอีหนิงไปไปขอกู้เงินคนเขาไม่ได้อู้ไปเรื่อยกูจะไปกู้แทนชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้ อันนี้เจ๊วันสั่งเราก็เลยไปไปคุยให้เสร็จแล้วเจ๊ต่อยแกก็เลยส่งให้ ทีนี้พอได้เงินจากอีดาวก็เลยส่งไปคืน ทางเจ๊ต่อยซึ่งไม่ได้ไปเกี่ยวกับกับการไปใช้หนี้ให้อีหนิง นี่ไง เนี่ย ฟังไว้นะเจ๊วันถ้าข้อมูลตัวเนี้ยอีหนิงใส่ร้ายเจ๊นะไปแจ้งความลงบันทึกไว้เลยนะ ดำเนินคดีอีหนิงได้เลยเอาหัวเป็นการันตี ว่าเนี่ยต้นต้นต้นเหตุมันมาจากจุดนี้ แล้วก็ไม่เห็นจะต้องไปบูลลี่ลาเต้อะไรหรอกนะอีแตดแหลมอะไรก็ช่างเพราะนั่นมันเป็นความประสงค์ของเจ๊วันเขาตอนนั้น เขาคุยกันเอออห่อหมกไปช่วยกันตอนนั้นนะเขาช่วยกันสองคนกับเจวิกกี้ ซึ่งอีคนนอกอย่างมึงอะมันไม่รู้หารู้เหวอะไรหรอก มึงอย่าไปพูดเยอะไป มึงอะมันคนนอกมันไม่รู้เรื่องอีห่า คนที่รู้เรื่องก็คือกูนี่เพราะกูเป็นคนประสานงานไป ประสานงานให้เจ๊เขาอืม เขาคุยกันสองเจ๊แล้วเจ๊วันแกก็ ไม่ไม่ไม่สะดวกโอน หรือจะอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นจำได้ก็คือแกจะแกจะโอนให้ก็ตอนสิ้นเดือนแต่ทีนี้แกไม่อยากรอ แกก็เลยวานให้เราน่ะไปเอากับเจ๊ต่อยโอนไปเลยโอนไปก่อน เจ๊วันน่ะเขาเขาอ่ะจะโอนจะโอนคืนให้ตอนสิ้นเดือนไม่เกินสิ้นเดือนเนี่ย story มันมาอย่างนี้นะคะ นะคะนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดอีหนิงบิดเบือนตรงเนี้ย เนี่ยเพราะว่ามันมาตั้งประเด็นกันอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องเอาประเด็นมาให้ดูกัน เพราะว่าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากจะเอา ไอ้เรื่องส่วนตัวที่คุยกันหลังบ้านอะไรมาให้ใครเขาดูหรอกเพราะว่าตอนนั้นมันคุยกันแบบนั้นไง ตอนนั้นน่ะเอออีหนิงไม่ได้อัดเสียงคุยกับเจ๊ต่อยหรอกก็โทรหาแก พอคุยพอคุยกับเจ๊วันเสร็จ ก็เลยไปโทรหาพี่ต่อยแกว่าเออ กู้เงินแกนี่สามหมื่นเพราะว่าเจ๊วันเขาให้มาให้มาเอาเราคุยกับแกว่างี้ตอนนั้นน่ะนะ เอ๊ะเมื่อกี้กูแคปไว้ไหนว่าเดี๋ยวกูดูก่อนนะ ต้องดูก่อนว่าแคปไว้ตรงไหน นี่ เออนี่นี่นี่รายละเอียดมันมีเยอะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะพวกเธอ เนี่ยมึงนะเวลามึงพูดอะไรอีโอ ฟังไว้นะ เผอิญกูไม่ได้มีสันดานตอแหลเหมือนพวกมึงอีควาย กูไม่ได้บ้านะที่จะไปนั่งแต่งเรื่องให้ร้ายเจ๊เขาอ่ะ กูไม่ไม่มีความจำเป็นเวลากูคุยอะไรกูคุยในเรื่องจริงถ้ามึงจะคุยเรื่องไหนกูมีคำตอบให้ทุกเรื่องแหละ แต่คำตอบกูเนี่ยอาจจะทำให้มึงหน้าแหก อาจจะทำให้แต่ละคนหน้าแหก นี่มันคือปัญหากูถึงบอกมึงอย่ามานั่งเลยเรื่องพวกเนี้ย นั่งเถียงกันไปกันมาเดี๋ยวก็หน้าแหกกันไปกันมาอยู่อย่างนั้นแหละก็ทางที่ดีก็น่ะนะแจ้งความโลดจากตามที่หนิงแนะนำน่ะนะ เออแจ้งความโลดนี่เนี่ย